เดี๋ยวผลุบเดี๋ยวโผล่เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายหลายแห่งทั่วโลกเชื่อไหมคะว่าจนถึงทุกวันนี้ยังหาคำตอบไม่ได้เลยมันมาจากไหนและมันมาได้ยังไง จำได้ไหมคะแท่งเหล็กปริศนาที่มันไปผลุบไปโผล่ในที่ต่างๆทั่วโลกล่าสุดมันกลับมาอีกแล้วรอบนี้เนี่ยมันไปโผล่ที่พื้นที่ทะเลทรายในลาสเวกัสอยู่บนยอดเขาแก๊สมาได้ยังไงก็ไม่รู้ค่ะถ้าจำกันได้ย้อนกลับไปประมาณ4ปีที่แล้ว 2020 เจ้าแท่งเหล็กปริศนาอย่างที่บอกเดี๋ยวผลุบเดี๋ยวโผล่เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายไปหลายแห่งทั่วโลก แต่ไม่รู้จนถึงทุกวันนี้ยังหาคำตอบไม่ได้เลยค่ะว่ามันมาจากไหนและมันมาได้ยังไง ลักษณะของมันเป็นแท่งเหล็กยาวๆเรียบๆวาวๆทำจากสแตนเลสนะคะสูงประมาณสัก3เมตรคือเอาง่ายๆว่าคนต่อตัว2คน อยู่ๆก็มาแล้วอยู่ๆก็หายไปบางคนบอกว่าเห็นหน้าตาของมันแล้วนึกไปถึงภาพยนตร์เรื่อง A Space Odyssey 2001 คือในหนังเรื่องนี้มันจะมีแท่งเหล็กแต่เป็นสีดำๆแบบนี้เลยซึ่งเนื้อหาในหนังเนี่ยเขาบอกว่าแท่งเหล็กเนี่ยมันเปรียบเสมือนการพัฒนาความรู้พอมีแท่งเหล็กไปตั้งยงจุดไหนเนี่ยมนุษย์ก็จะพัฒนาขึ้นสามารถสร้างอาวุธได้เป็นอันนี้คือในหนังนะคะแต่ของจริงเนี่ยครั้งแรกที่มันโผล่มาก็คือ 18 พฤศจิกายนปี 2020 กลางทะเลทรายที่ยูทาห์ค่ะมีเจ้าหน้าที่ที่เขาขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปแล้วก็สำรวจพื้นที่นับจำนวนแกะปรากฏมองลงมาข้างล่างเอ๊ะอะไรมันแวบๆสะท้อนแสงใส่ตา ลงไปถึงได้เห็นค่ะว่ามันคือแท่งเหล็กปริศนามาได้ยังไงก็ไม่รู้แปลกมากสูงประมาณ3เมตรอย่างที่บอกแล้วโคนของมันฝังอยู่ใต้ชั้นหินข้างล่าง จุดที่ไปเจอเนี่ยมันแปลกมากเลยนะคะเพราะมันเป็นพื้นที่ห่างไกล ใครจะมาติดตั้งได้อะใครจะเอามาตั้งเอาไว้ได้ พอไปดูใน Google Map Earth มันมาจริงๆค่ะช่วงประมาณสักสิงหาคม 2015 ถึงตุลาคม 2016 ช่วงใดช่วงหนึ่งตอนนี้ที่มันมาติดตั้งเอาไว้ ก็ไม่รู้ว่าใครมนุษย์หรือเปล่าหรือยังไงเชื่อไหมคะที่สุดแล้วมันกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยเพราะมีคนเดินทางไปดูกันเต็มไปหมดเลยจนกระทั่งรถ SUV ยี่ห้อหนึ่งแหมค่ายรถฉวยโอกาสเลยก็ทำโฆษณาเลียนแบบบอกว่าไอ้แท่งเหล็กที่เห็นนี่มันเป็นที่ชาร์จรถไฟฟ้าสวมรอยไปในตัว ที่น่าแปลกคือ 27 พฤศจิกายนแท่งเหล็กปริศนาที่เจอที่ยูทาห์มันหายไป และแปลกไปกว่านั้นค่ะในวันเดียวกันมันไปโผล่ที่ประเทศโรมาเนียเอาแล้วไงให้ภายในวันเดียวกันนะคะจุดที่ไปเจอเป็นที่ราบสูงลานหน้าตาเหมือนกันรูปทรงเหมือนกันสูงประมาณเดียวกันแต่บนพื้นผิวที่โรมาเนียเนี่ยมันมีลายเป็นวงๆค่ะแล้วไปสังเกตตรงโคนเนี่ยมันมีลวดตะเข็บเย็บอยู่ด้วยนะคะ ฝังอยู่ในดิน อยู่ที่โรมาเนีย4วัน มันหายไปอีกแล้ว 2 ธันวาคมมันก็หายไป และในวันเดียวกันมันไปโผล่ใหม่ คราวนี้ไปโผล่ที่แคลิฟอร์เนีย งงหนักเข้าไปอีกค่ะ จุดที่ไปเจอเนี่ยเป็นยอดเขาต้นสน เขาบอกเป็นพื้นที่ที่เขาคนเดินป่ากันนะคะ หน้าตาสูงเท่าๆกัน แต่ว่าชิ้นที่เจอที่แคลิฟอร์เนีย ลักษณะคือแคบกว่า เรียบๆวาวๆเหมือนกันเลยค่ะ และอันที่เจอที่แคลิฟอร์เนียเนี่ยมันไม่ได้ฝังลงไปลึกสักเท่าไหร่ ที่สุดวันที่ 3 ธันวาคมมีคนมารื้อมันออกจริงๆ ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยนะคะ ตอนที่รื้อที่ทุบเอาออกไปเนี่ย และวันรุ่งขึ้นแหมอย่างกับเล่นตลก 4 ธันวาคมมันกลับมาใหม่ รื้อได้มันก็กลับมาใหม่ได้ 7 ธันวาคมค่ะ ไปปรากฏอยู่ที่นิวเม็กซิโก รอบนี้ไปเจอกลางลานจอดรถเลยนะคะ และในวันเดียวกันก็มีคนเอาค้อนมาทุบมารื้อมันออกไป นี่คือเรื่องราวความฉงนความแปลกของเจ้าแท่งเหล็กปริศนาในปี 2020 หลังจากนั้นเงียบหายไปนานเลยค่ะ กลับมาอีกทีคือมีนาคม 2024 ที่ผ่านมานี้ มีคนไปวิ่งออกกำลังกายอยู่ที่เวลส์ เขาเห็นเลยค่ะว่า อ้าว มันโผล่มาอีกแล้ว สูงประมาณ 3 เมตรเท่าเดิมเลย เขาบอกมองไปตอนแรกเขานึกว่าเป็นพวกอุปกรณ์ของเจ้าหน้าที่ที่เขาไว้ใช้แบบวิจัยน้ำฝนหรือเปล่า ปรากฏไม่ใช่ มันกลับมาจริงๆ และล่าสุดอย่างที่บอกค่ะ ไปโผล่อยู่ที่พื้นที่ทะเลทรายที่ลาสเวกัส ล่าสุดตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจรื้อออกไปแล้วนะคะ สิ้นเรื่องสิ้นราวไม่อยากจะมีปัญหา ทุกคนตั้งคำถามเหมือนกันหมดตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ว่ามันมาได้ยังไงอ่ะ มันมาจากไหน ข้อสันนิษฐานแรกเลยเขาบอกว่า มันคือคนสร้างขึ้นแน่ๆแหละ และอาจจะเกิดการเลียนแบบกัน มีคนสร้างขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นพฤติกรรมเขาเรียกว่า copycat ทำหลายๆที่แบบเนี้ยนึกสนุกขึ้นมาหรือเปล่า ข้อสันนิษฐานที่ 2 ชิ้นแรกจำได้ไหมคะ ไปเจอที่ทะเลทรายที่ยูทาห์แถวนั้นมันเป็น location ในการถ่ายละครเรื่อง Westworld ของ HBO เป็นไปได้ไหมมันอาจจะเป็น prop ก็ได้อะ prop ที่เขาทิ้งหลงเหลือเอาไว้แล้วคนก็มาแกล้งเล่น แล้วก็เลยเกิดขึ้นต่อๆกันหลายๆที่ทั่วโลก และข้อสันนิษฐานที่ 3 หรือมันอาจจะเป็นผลงานศิลปะ เป็นของศิลปินคนหนึ่งที่เขาสงสัยกันชื่อว่าจอห์นแมคคราเกนคนนี้เสียชีวิตไปในปี 2011 น่าสงสัยเพราะลูกชายของจอห์นบอกไว้ว่าคุณพ่อเนี่ยอยากจะสร้างงานศิลปะเอาไว้ในพื้นที่ห่างไกลผู้คนทั่วโลกเลย พอตายไปแล้วเนี่ยคนจะได้มาค่อยๆเจอทีละชิ้นทีละชิ้น ก็น่าสงสัยนะคะ และข้อสันนิษฐานที่ 4 สุดท้ายเลย หรือมันอาจจะเป็นสิ่งประดิษฐ์จากผู้มาเยือนนอกโลกก็เป็นได้ค่ะ ติดตามเรื่องสนุกๆแบบนี้กันได้ใหม่กับ nippononline ทาง dummiestv Thailand นะคะ สัปดาห์หน้าเรามีนัดกัน อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดนะคะ วันนี้ขอบคุณสถานที่นั่งสบายๆแบบนี้ที่ร้านบ้านก้ามปู Tropical Cafe วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ